3, 2, 1.
ตลาดนัดจตุจักรนะครับ นี่ วันนี้จะทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเรามาจตุจักรนะครับ ด้วยงบ2 ล้านนะครับ
200
200เองเหรอ
200 บาท
2 ล้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่มี
200 200เพื่อนๆ
อยู่ที่กาแฟก็ได้
ถ้าเกิดว่าเรามีเงินแค่200เราจะได้อะไรบ้าง
200 บาท200 บาท 200 บาทนะครับ
200 บาทด้วยนะ แต่ว่าโจทย์ในวันนี้นะครับ ก็คือว่าการ200เนี่ย ซื้อให้ได้หนึ่งชุด
หนึ่งชุดได้เหรอ หนึ่งชุดเลยนะครับ
หนึ่งชุดก็คือว่าให้ได้เสื้อให้ได้กางเกง แล้วก็ใครได้อ c เซสซอรี่
เสื้อกับกางเกง
ด้วย อย่างเช่นหมวกแว่น นาฬิกาอะไรอย่างนี้ภายในงบ 200ใครทำได้นะครับสองคนนี้นะครับ
200 บาทนะครับ
เป็นผู้ชนะนะครับ
ครับ
คือต้องได้หลาย ๆ ชิ้น ใครได้หลายชิ้นนะ
ต้องได้อะไร
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเงิน200นี้ มันจะได้อะไรบ้าง นะครับ นี่ ส่วนมากเอานี่ก็100กว่าบาทแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เราเดินฝั่งนี้ก่อน200จะได้อะไรบ้าง200จะได้อะไรบ้างเพื่อนโอ้โห200นี่คิดหนักเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อุ้ย100เดียวเฮ้ยแต่ไม่เป็นของผู้หญิง ไม่ได้ไม่ได้ หาต่อไปหาต่อไป นี่ไงหนึ่งตัว150ส่วนมากจะมีแต่ของผู้หญิงนะ หายากหายาก เอาจริงหายากเหมือนกันนะเนี่ย200ให้ได้หนึ่งชุดเนี่ยนี่100เดียวอ้าวเป็นบ็อกเซอร์ทั้งนั้น บ็อกเซอร์นี่เสื้อเจอแล้วเสื้อ100เดียว นะครับเพื่อนๆเงิน 200
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้คุณเข้าร้านเสื้อแล้ว
พอดีลายมันไม่โออ่ะ
ไม่โอ
คือมันถูกก็จริงแต่ว่า
ยังไม่ถูกใจ
มันราคามันถูกก็จริงนะครับแต่ว่า
ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่
ผมต้องเลือกนิดนึงเพราะ
อ๋อต้องเลือกนิดนึง
เราซื้อไม่ใช่แค่การเล่นเกมนะครับ เราซื้อไปใช้จริง
ใช้จริงนะครับ เอาไปแบบใช้จริงให้ได้นะ
ดูต่อลุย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 ต่อ เราเข้าซอกซอยไหม ก็200นะเลย เราต้องใส่ได้จริงเลย ไปห้า ศูนย์นะ accessory อุ้ยพาก็ไปหลายนาทียังได้เลยครับเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย รอยของผู้หญิงอีก มันเยอะอยู่แต่มันจะเกินงบ ว่า200ได้เป็นยังไง ฮะต้องเหลือ นี่ไงได้ เดี๋ยวค่อยดูซื้อสองได้ใช่ไหม ซื้อสองปรากฏว่าแพงกว่ามือ มันอีกนะครับเมื่อกี้ไม่ถูกใจนี่100 เดียว100 เดียวเสร็จกู100 เดียวนี่100 เดียว ขี้เสือกกันเลย เอาบ่เอาอ่ะเสือ ยังไม่ถูกใจนะครับ ของผมได้แล้วนะครับเสื้อตัวหนึ่งนะครับ เหลือกางเกงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเอ้ย ยากนะบริหารเงิน200เนี่ย ให้ได้หนึ่งชุดด้วยนะ มันยากตรงนี้นะครับ แสวงหาต่อไปเหลือเงิน100 เดียวนะครับเพื่อนๆโอ้ยนี่เสื้อร้านนี้80เอง ต่อไปนะครับเพื่อนๆเอ้ยตอนนี้ข้าวปลายังไม่ได้กินเลยนะครับมัวแต่หาเสื้อผ้าให้ได้ชุดละ200ให้ได้ชุดละ200ตอนนี้ได้เสื้อแล้วตัวหนึ่งนะครับ รอบแล้วนะครับนี่จะรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเหลือ กางเกงอีกตัวหนึ่งนะครับเหลือเงิน100 เดียว ตามล่ากางเกง เหลือเงิน100 เดียว ของพี่กิ๊กยังไม่ได้เลยนะครับของผมได้ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งเสื้อนะครับ แล้วก็เหลือเงินอยู่100 เดียวจะได้กางเกงหรือเปล่านะครับรอลุ้นดูนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นดูนะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง ที่ถูกๆนะ100
<laughs>
แล้วก็ครบแล้วหาจนเจอ กางเกงอีก100 เดียวหาจนเจอนะครับ ในที่สุดแล้วก็หาเจอ อยู่ตรงกลางนะครับโซนที่เดิน ข้างๆกับห้าง ติดกันกับห้างเลย นะครับนี่ใช้งบหมดไปแล้ว200เสียดายมากเจอกระเป๋าด้วยร้อยเดียว ครบแล้วนะครับทั้งเสื้อแล้วก็กางเกง เดี๋ยวเราไปลองให้ดูนะครับ ว่าใส่ได้จริงหรือเปล่านะครับงบ200นะครับ ไปเลย นี่ได้ไข่ปลาหมึกนะครับ นอกจากไข่ปลาหมึกแล้วมี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กับข้าวเพียบเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างเลยนะครับ ของใช้ของสอยสากกระเบือยันเรือรบของกินก็มีนะครับเพื่อนๆ
ปาร์ตี้ทั้งหมด10แก้วโต๊ะ2 2โต๊ะ3 2
นี่ถ้าใครนึก ไม่ออกว่าเสาร์อาทิตย์จะไปไหนนะครับ ก็มาเดินเล่นได้นะครับ ที่ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ มีครบทุกสิ่งอย่าง มีถ้าใครชอบบรรยากาศ ห้างก็มาห้าง ใครชอบบรรยากาศแบบดั้งเดิมก็มาเดินตรงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับชุดที่ซื้อมาจากสวนจตุจั
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
กร
ใช่แล้ว
าก
ว้าว
ชุดละ200เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ
เสื้อ100กางเกง100
โอ้
เสื้อ100กางเกง100
เท่ได้เท่ได้ ใครว่าเงิน200ในยุคนี้ไม่มีค่านะครับไปจตุจักรนะครับ
ครับผม
นี่พวกเรายังใส่ได้เลย แล้วก็ไม่
200ก็ดูดีได้
ใช่แบบว่าเสื้อแบบบ้าๆบอๆนะ นี่คอตตอนเลยนะครับ นี่สกรีนอย่างดี อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายชุดฝ้ายเลยนะ
ผ้าฝ้าย
ชุดผ้าฝ้ายเลยนะกางเกงก็เป็นผ้าฝ้ายนะครับ
ใช่
ร้านเดียวกัน
กางเกงยืดด้วยนะครับ
กางเกงก็เป็นร้านเดียวกัน โอ้ใส่ไปเที่ยวได้เลยเนาะ
ผมต้อง
นี่
คุณนี่ใส่เที่ยวได้ทุกที่เลยนะเนี่ย
ใช่ใส่ไปออกกำลังกายก็ได้
ทีนี้ผมจะใส่ไปร้านกาแฟนะครับผม ไปนั่งชิวๆที่ร้านกาแฟ กับชุดนี้เล
บ๊ายบาย
ยนะครับผม ว้าว
ถ้าชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับฝากกด แชร์ด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า EP ต่อไปเราจะทำอะไรก็เดี๋ยวรอดู2ช่องเรานะครับ
ครับกับช่องพี่
หนุ่มโอ้โหพาลุย
และช่องพี่ GSX 24 BKK พี่กุ๊กกิ๊กครับ
โอเคเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวเราจะ อันนี้กันไหม ไปซื้อกางเกงใน
ไปนะครับผม
สีลม เจอกันที่กางเกงในสีลมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่านะครับแพลตินัมไหมล่ะ
แพลตินัมดีกว่า
แพลตินัมนะครับเทปหน้าแพลตินัมเจอกันนะครับกับกางเกงในแล้วเราจะลองให้
ครับ
ลองให้ดูสดๆเลย กางเกงในเราก็จะ
ไป
เอาเป็นเซ็กซี่เนาะเอาเป็นสิ่งที่เราชอบๆนะครับ
เซ็กซี่ไปเลยนะครับผม
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ว้าว ไปบัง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 เบอร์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 